สวัสดีค่ะ คุณครูชวลิตป้อมอาสา ดิฉันนางสาวฐิติมาทองมอญ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/12 เลขที่28 วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเรื่อง ประวัติของพระเยซู พระเยซูเกิดในเมืองเบธเลเฮม บนแผ่นดินยูเดีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโรมัน ปกครองภายใต้กษัตริย์ เฮโรด พระเยซูเกิดในครอบครัวของชาวยิว โดยมีบิดาและมารดา นั่นก็คือโยเซฟและมารี ตามในพระวรสารได้กล่าวว่าการประสูติของพระเยซูนั้น ได้เกิดขึ้นที่ฟาร์มแห่งหนึ่ง โดยได้นำผ้าอ้อมมาพันตัว พระเยซูและนำไปวางไว้ในรางหญ้า หลังจากการประสูติของพระเยซู กษัตริย์เฮโรดจึงได้ทราบเรื่องที่มีกุมารจะมาเกิด เป็นกษัตริย์ของชนชาติยิว ตามดวงดาวได้ถือกำเนิดขึ้น จึงให้ออกไปตามหาเพื่อที่จะสังหารเสีย แต่ทูตสวรรค์ก็ได้มาเตือนโยเซฟผู้เป็นพ่อว่าให้พาพระเยซูและมารีผู้เป็นแม่นั้นหนีไปอยู่ที่อียิปต์ก่อน จนกว่าจะปลอดภัย เมื่อกษัตริย์เฮโรดได้สิ้นพระชนม์ลง ทูตสวรรค์จึงมาแจ้งกับโยเซฟผู้เป็นพ่อในความฝัน ให้นำพระเยซูกับมารีผู้เป็นแม่นั้นกลับมายังแผ่นดินบ้านเกิดที่นาซาเรตได้ ในช่วงวัยเด็กของพระเยซูนั้นไม่ได้มีการกล่าวเอาไว้มากนัก ในพระวรสารเองจะเน้นไปในช่วงชีวิตที่พระเยซูทรงประกอบกิจเอาไว้เสียมากกว่า ถึงอย่างไรก็ตาม พระเยซูมีการกล่าวอ้างว่าพระเยซูทรงยึดมั่นที่จะตามรอยบิดา ผู้เป็นพ่อมีชื่อว่าโยเซฟ ด้วยการเป็นช่างไม้หลายๆคำกล่าวอ้างเองก็อ้างว่าพระเยซูทรงเดินไปยังดินแดนของอินเดียและเปอร์เซียเพื่อที่จะเรียนรู้ในความเชื่อก่อนที่จะกลับมาสู่นาซาเรตเพื่อประกอบกิจของพระองค์ ในพระวรสารได้กล่าวว่าพระเยซูทรงได้รับบัพติศมา การรับบัพติศมาคือการจุ่มตัวลงไปใน น้ำแล้วขึ้นจากน้ำเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของคนที่ได้ตายจากชีวิตในอดีตและเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่ออุทิศตนให้กับพระเจ้า ที่แม่น้ำจอร์แดน เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการประกอบกิจของพระเยซู หลังจากนั้นพระเยซูได้ใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเลทรายเป็นเวลาถึง 40 วันด้วยกัน ซึ่งจะต้องทนกับมารที่เข้ามาก่อกวน และพระเยซูก็ทรงผ่านด่านทดสอบเหล่านั้นมาได้ พระเยซูนั้นมีสาวกของพระองค์ถึง 12 อัครสาวก และพระองค์ได้มอบหมายงานการเผยแผ่ในความจริงและคำสอนของพระเจ้าต่อไป การประกอบกิจของพระเยซูเริ่มจากการสั่งสอนแบบสั้นๆได้ใจความ ทำให้ผู้ฟังนั้นสามารถจินตนาการและนึกคิดได้เอง โดยคำสอนที่มีชื่อเสียงของพระเยซูคือคำเทศนาบนภูเขา กิจของพระเยซูนั้นนอกจากการออกประกาศและการเผยแผ่คำสอนแล้ว พระเยซูทรงรักษาโรคต่างๆมากมาย มีผู้คนจำนวนมากมาเฝ้าพบพระเยซู เพื่อให้ช่วยในการรักษาโรค เป็นความอัศจรรย์ของพระเยซูที่ทรงช่วยรักษาโรคของผู้ป่วย หรือแม้แต่ปลุกคนให้ฟื้นจากความตาย และในเดือนสุดท้ายของชีวิตพระเยซู ท่านได้เดินทางเข้าสู่ดินแดนของเยรูซาเล็ม และได้ทักทายกับผู้ที่มาต้อนรับเป็นจำนวนมาก ผู้คนต่างตะโกนว่า โฮซานา เป็นคำทับศัพท์ภาษากรีก มีความหมายว่า ขอทรงช่วยให้รอดชีวิตด้วยเถิด พระเยซูทรงได้เดินทางเข้าในวิหารหลัก ได้ทำการสอนและรักษาผู้คน ต่อมาหลังจากที่พระเยซูได้ไล่พวกที่กู้ยืมเงินออกไปจากวิหาร ทำให้ผู้คนส่วนหนึ่งในนั้นเกิดความเกลียดชังและต้องการฆ่าพระเยซู พระเยซูได้ล่วงรู้ว่ากำลังจะตายและถูกทรยศจากหนึ่งในอัครสาวก เมื่อถึงเทศกาลกินอาหารฉลอง พระเยซูกับสาวกได้รับประทานอาหารมื้อค่ำมื้อสุดท้ายด้วยกัน นั่นก็คือขนมปังไร้เชื้อและเหล้าองุ่น หลังจากที่ได้สิ้นสุดลง ยูดาสสาวกผู้ทรยศด้วยเงิน 30 เหรียญ ได้ออกจากบ้านไปเพื่อไปหาพวกปุโรหิต และพาทหารมาจับพระเยซู พระเยซูถูกพามายังบ้านมหาปุโรหิต มหาปุโรหิตถามพระเยซูว่าท่านเป็นบุตรของพระเจ้าหรือ พระเยซูตอบว่าตามที่ท่านนั้นได้กล่าวมา นั้นทำให้พระเยซูนั้น ทำให้มหาปุโรหิตได้ยุยงว่าพระเยซูนั้นดูหมิ่นพระเจ้า สมควรที่จะถูกประหารชีวิตเสีย ต่อมาในวันที่ตรึงกางเขนนั้น เหล่าประชาชนนั้นไม่ต้องการให้ศพค้างไว้จนถึงวันอาทิตย์ เพราะเป็นวันสะบาโต จึงใช้ทวนแทงที่สีข้างของพระเยซูทำให้โลหิตและน้ำไหลออกมาจากร่างกายพระเยซู หลังจากนั้นโยเซฟแห่งอาริมาเธียได้ขอร่างพระเยซูมาและห่อด้วยผ้าสะอาดและนำไปไว้ในอุโมงค์ จากนั้นก็กลิ้งก้อนหินขนาดใหญ่ปิดเอาไว้ พระเยซูทรงรู้อยู่แล้วว่าจะได้กลับมาฟื้นคืนพระชนม์อีกครั้ง หลังจาก3 วันผ่านไปพระเยซูได้กลับ คืนอีกครั้ง และทรงปรากฏให้เหล่าสาวกคนจำนวนมากได้เห็นก่อนจะเสด็จขึ้นสวรรค์ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ